อาจารย์เรนนี่ชี้เรื่องจริงของกรรมสุดโหด ต้องสัมผัสถึงจะรู้ว่ามีจริง อาจารย์เรนนี่สุรประภา บุคคลที่ได้ชื่อว่ามีญาณและสามารถส่องกรรมได้ มาช่วยการันตีความน่ากลัวของแรงกรรม พร้อมให้ความคิดเห็นและเตือนสติทุกคนว่า กฎแห่งกรรมมีจริง พร้อมแนะวิธีผ่อนกรรมให้เบาลง อีกทั้งยังถือโอกาสนี้ ที่ทำให้เรามองเห็นถึงบาปบุญคุณโทษได้อย่างชัดเจน นิยามของคำว่าเวรกรรมของตัวเรา คือการชดใช้หนี้กรรม ซึ่งกรรมเกิดจากการกระทำ เราทำสิ่งใด เราก็จะได้สิ่งนั้น ไม่ได้กับตัวเรา ก็หลานเรา หรือชาติที่แล้ว เราเคยทำสิ่งนี้ ผลก็จะส่งมาถึงในปัจจุบัน จะมีกรรมที่เกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ใหญ่ ผลจากการฆ่าสัตว์ใหญ่เป็นอย่างไรบ้าง ทำให้ชีวิตเหนื่อย ทำงานอะไรก็เหนื่อย ไม่ได้รับสิ่งใดที่ควรได้รับ อย่างเช่นโชคลาภ หรือแม้กระทั่งว่าเราตั้งใจทำงานแค่ไหน หัวหน้างานก็ไม่เมตตา ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่เอ็นดู และที่สำคัญ กรรมที่เกิดจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต โดยเฉพาะสัตว์ใหญ่ มันเป็นกรรมที่ทำให้ส่งผลหนัก ต่อชีวิตของเราและลูกหลานเหลนโหลนของเราไปด้วย เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ประเภทไหน ล้วนแต่มีชีวิตของกันและกันอยู่แล้ว รวมถึงสัตว์ทุกตัวรักชีวิตของตัวเองอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ใหญ่หรือสัตว์น้อย ถ้าเราไปพรากเขา หรือตั้งใจจะฆ่าเขา โดยที่ไม่ได้เป็นสัมมาอาชีพ มันก็จะมีวาระกรรมที่จะต้องชดใช้ เราก็อยากจะแนะนำให้สร้างทาน ด้วยการปล่อยสัตว์ ปล่อยนกปล่อยปลา หรือถ่ายชีวิตโคกระบือ ชีวิตจะได้ราบรื่น หรือแม้กระทั่งการเป็นหนี้สินกับคนเป็นจำนวนมาก ก็เกิดจากกรรมที่เราไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเช่นเดียวกัน อย่างเคสต้องทำเพื่อไปประกอบอาชีพ จะเป็นกรรมอย่างไร สิ่งนั้นเราจะเรียกว่าสัมมาอาชีพ กรรมที่เกิดจากสัมมาอาชีพก็จะไม่หนาหรือหนัก เหมือนกรรมที่เราตั้งใจที่จะทำ โดยที่ไม่ได้ประกอบอาชีพ แต่เป็นแค่ความสนุก สมัยก่อนจะมีการล่าสัตว์ เป็นกีฬาต่างๆ แต่คนบางจำพวกเขาไม่มีตัวเลือกในชีวิต เขาเกิดมาเขาต้องทำเกิดมาต้องล้มวัวต้มควาย เกิดมาต้องล่าสัตว์เพื่อประทังชีวิตและครอบครัว เพราะถ้าเขาไม่ทำเขาก็ไม่รู้จะไปทำอะไรกิน อาการแทรกซ้อนประหลาดของคนที่มีกรรมฆ่าวัวฆ่าควาย เขาเรียกว่าผลของกรรมที่บังเกิดขึ้น หรือที่เรียกว่ากรรมติดจรวด คนบางจำพวกเขาจะทำบาปไม่ขึ้น เพราะเขามีบุญมาก และต้องชดใช้หนี้กรรมให้สิ้นในชาตินี้ แต่คนบางกลุ่มที่มีบุญหนาทำให้กรรมเหล่านี้ยังไม่ส่งผลถึงตัวเขาโดยตรง จะส่งผลในตอนวาระสุดท้ายของชีวิต หรือลูกหลานในอนาคต เรียกว่าโรคเวรโรคกรรม บางคนมีผื่นขึ้นตามตัว มีอาการเป็นภูมิแพ้ หรือว่าโรคที่เกิดจากกรรมพันธุ์ที่ชัดเจนก็คือ เบาหวาน หรือโรคมะเร็งนั่นเอง เคยได้ยินคำว่าโรคกรรมพันธุ์ไหมคะ นั่นแหละค่ะ คือโรคที่สืบสายต่อมาจากบรรพบุรุษ เคยเจอเคสอะไรบ้างที่หนักๆ แล้วเป็นบทเรียน ก็จะมีนอนติดเตียง ป่วยหนัก กรรมที่เกิดจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อย่างเคสนี้ เขามีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลัง แล้วก็นอนติดเตียง เจ้ากรรมนายเวรของเขาต้องการจะเอาชีวิตเขาให้ได้ ต้องการจะให้เขาตายไปเลย แบบนี้ก็มีค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ บางทีคนเรามันอยู่กันคนละภพ หรือเจ้ากรรมนายเวรจะเป็นเจ้าหนี้ แต่เจ้ากรรมนายเวรทำอะไรได้มากเกินกว่า การที่ทำให้เขามีความรู้สึกทรมาน ในความเป็นมนุษย์ปัจจุบัน เรนนี่เชื่อว่า สิ่งที่ทรมานที่สุดในชีวิต ก็คือการเดินไม่ได้ นอนติดเตียง หรือขยับเขยื้อนไม่ได้ ซึ่งคนนั้นจะปกติ เขาเป็นคนทำงานตลอด แล้วก็สามารถทำอะไรเองได้หมดทุกอย่าง แล้วทีนี้ต้องมานอน แล้วต้องให้คนมาดูแล แม้กระทั่งขับถ่ายยังไม่สามารถทำเองได้ เรนนี่ว่าเคสนี้ก็น่าจะหนักที่สุด เจ้ากรรมนายเวรอาจจะมาในรูปแบบของคนในครอบครัว เช่นลูก จะเป็นอะไรที่ทุกข์ใจมากที่สุด เป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่ จริงค่ะ แต่จริงๆแล้วในความเป็นจริง เจ้ากรรมนายเวรก็จะมาในรูปของพ่อแม่ก็มีนะคะ ญาติพี่น้องก็มี เรนนี่เชื่อว่าหลายๆท่าน ก็คงมีโอกาสประสบพบเจอข่าวที่เราเคยได้ยิน เช่นแม่พาลูกไปขายตัว อันนี้แม่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของลูก หรือบางคนทำงานได้มาแล้ว ก็เอาเงินให้แม่หมดเลย แล้วแม่ก็เอาไปเล่นการพนัน คนคนนี้ต้องเป็นหนี้เป็นสินจนล้มละลายก็มีนะคะ หรือแม้กระทั่งบางที แม่เป็นคนดีทุกอย่าง แต่เจอลูกที่หาแต่เรื่องมาให้ ติดคุกติดตาราง จนบ้านไม่มีที่ซุกหัวนอนก็มี ดังนั้นเรนนี่เชื่อว่า สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ลูกหรอกค่ะ แต่อาจจะเป็นคนรอบกาย เพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งคนใกล้ตัว ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่จริงๆแล้ว คนที่ทำให้เราทุกข์ใจได้มากที่สุด มักจะเป็นคนใกล้ตัว เป็นคนที่เราให้ความเชื่อใจ หรือสามารถให้ใจได้เลย แล้วอยู่ดีๆ ถูกหักหลังจากคนในครอบครัวก็มีค่ะ เรื่องของคนทำชั่วได้ดี แต่คนทำดีทำเท่าไหร่ก็ไม่ได้ดี อาจารย์เรนนี่มองจุดนี้อย่างไรบ้าง คิดว่าเขายังไม่หมดบุญค่ะ แต่หมดบุญแล้ว อะไรจะฉุดรั้งเขา หรือช่วยเขาไว้ไม่ได้ คนเหล่านี้พอเขามีนิสัยไม่ดี เขาทำชั่ว แต่ทำไมชีวิตเขายังได้ดี เพราะว่าเขายังมีบุญเก่าหนุนเขาอยู่ แต่พอเขาหมดบุญ สิ่งที่เขากระทำ มันจะย้อนกลับมาหาเขา 100% ค่ะ หลักคำสอนของพระพุทธศาสนาที่บอกว่า กรรมสะท้อนกรรม อธิบายให้แฟนๆ เข้าใจง่ายๆ ในมุมมองของอาจารย์เรนนี่ค่ะ คืออย่างนี้นะคะ กรรมเกิดจากการกระทำ การกระทำสะท้อนให้เห็นถึงว่า เราได้เคยกระทำอะไรมา คนเราแต่ละคนจะมีกรรมดีและก็มีกรรมชั่ว แต่ละคนจะมีจิตที่มาจากชาติที่แล้ว ว่าต้องการอธิษฐานสิ่งใด ต้องการชำระล้างบาปในชาตินี้ทั้งหมด ก็จะมีผลของกรรม ส่งผลทำให้ทุกขเวทนาที่หนัก แต่บางคนอาจจะเกิดมาแล้ววาสนาดีเลย เพราะเขาอธิษฐานจิตแบบนั้น ฉะนั้นการกระทำหรือกรรมที่เกิดในชาติปัจจุบัน และอดีตชาติ ก็ส่งผลมาให้แต่ละคน เหมือนกับกระจกที่สะท้อนตัวเรา ดังนั้น ทุกวันนี้การที่เราทำอะไร ก็เหมือนกับการที่เราส่องกระจกว่า ถ้าเราเขียนเราก็มีคิ้ว แต่ถ้าเรายิ้ม เราก็จะได้รับรอยยิ้มนั้นกลับมา มันเหมือนเป็นการสั่งจิต ถ้าเราเป็นคนคิดไม่ดี คิดติดลบ หน้าตาเราก็เหมือนเป็นยักษ์ หน้านิ้วคิ้วขมวดตลอดเวลา เวลาเราไปเจอใคร ทำไมคนนั้นพูดไม่ดีกับเรา เพราะเราอาจจะไปทำไม่ดีกับเขาหรือเปล่า อยากจะฝากหรืออยากจะบอกอะไรกับคนที่ยังเชื่อกรรมอยู่บ้าง ต่างคนต่างมีความคิด มีวาระของแต่ละคน ของแบบนี้มันต้องเจอกันเอง เป็นสัจธรรมส่วนตัว ของแบบนี้ต้องเผชิญกับตัวเอง ต้องสัมผัสด้วยตัวเอง ถึงจะรู้ว่าเวรกรรมมีอยู่จริง เรนนี่เชื่อว่า เมื่อถึงเวลาจะเข้าใจในสิ่งที่เรนนี่พูดในวันนี้ ความดีเราต้องไม่ขาด ถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนดี เราพูดดี ปฏิบัติดี สิ่งดีๆจะกลับเข้าสู่ตัวเราไม่มากก็น้อย อาจจะไม่ใช่เวลานี้ หลายๆคนท้อแท้กับการทำความดี เพราะว่าทำดีแล้ว สวดมนต์ไหว้พระแล้ว ทำไมถึงไม่ได้ดี เพราะแต่ละคนทำมาไม่เหมือนกัน อธิษฐานจิตมาไม่เหมือนกัน ฉะนั้นก็ไม่อยากให้ย่อท้อกับการทำความดี หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ สมาทานศีลห้า เพราะผู้ที่มีศีล ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน ก็ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ค่ะ